สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ มีพี่น้องอสมสอบถามหมอชาติว่าจะตรวจสอบการเป็นสมาชิกฌกสอสมได้อย่างไร วันนี้หมอชาติได้ไปหาคำตอบมาให้พี่น้องอสมแล้วครับ เรามาฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ฌกสอสมอสมทั่วไทยร้อยรวมใจดูแลกัน พี่น้องอสมอย่าลืมนะครับ รับสมัครสมาชิกก่อนสิ้นสุดบทเฉพาะกาลวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ยังมีอสมทั่วประเทศอีกประมาณ สองแสน คนนะครับที่ยังไม่สมัครสมาชิกสมาคมฌกสอสมนะครับ หากสมัครสมาชิกหลังจากนี้แล้วจะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้น มีการเสียค่าสมัคร หนึ่งร้อย บาท และก็ต้องใช้ใบรับรองแพทย์นะครับ เมื่ออสมสมัครสมาชิกแล้ว ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่า การสมัครสมาชิกของท่าน ทางสมาคมฌกสอสม ได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้ว และอนุมัติการเป็นสมาชิกของท่านเรียบร้อยแล้ว เรามีวิธีตรวจสอบอยู่สองขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจสอบตอนนี้รู้ผลตอนนี้ ให้ท่านเข้าไปที่ Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่าฌกสอสม จะเห็นคำว่าตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ให้ท่านคลิกเลยนะครับ ท่านก็จะเข้าสู่หน้าเว็บสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือว่าท่านอาจจะพิมพ์ที่หน้าเว็บเลยก็ได้ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ฌกส อสม ดอท คอม ก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นให้ท่านดูเมนูด้านบนเลยนะครับ ที่เขียนคำว่าตรวจสอบสถานะการเป็นสมาชิกฌกสอสม คลิกเลยครับ จากนั้นให้ท่านกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก กดค้นหาเว็บจะแสดงผลในจะขึ้นในสองขั้นตอนก็คือ จะขึ้นในสองแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง คุณมีรายชื่อเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ มีรูปหน้าคนยิ้มสีเขียว ก็จะถือว่าอสมเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ สอง จะเห็นเป็นกากบาทสีแดงนะครับ ไม่พบข้อมูลสมาชิก หรือข้อมูลสมาชิกอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือขึ้นว่าแจ้งปัญหาไม่พบข้อมูลที่เบอร์โทรนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ มีด้วยกันสามเบอร์โทรนะครับ แล้วมาดูขั้นตอนที่สองนะครับ การตรวจสอบสถานภาพการเป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับ คือการใช้โทรศัพท์สอบถามนะครับ สอบถามไปที่เจ้าหน้าที่สมาคมนะครับ ซึ่งหมอชาติก็ได้โทรสอบถามในหลายๆเรื่องนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะตอบดีมากนะครับ โทรที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่ง แปด หก สอง ห้า ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับ ซึ่งในเบอร์โทรศัพท์มือถือก็จะมีไลน์ไว้ติดต่อด้วยนะครับ แต่ ต้องติดต่อในวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับ มาถึงตอนนี้พี่น้องอสมก็คงจะทราบแล้วนะครับ ว่าการตรวจสอบสมาชิกฌกสอสมนั้น ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับในคลิปถัดไปนะครับ หมอชาติจะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อไม่มีชื่อในระบบแล้ว เราจะแจ้งทางสมาคมอย่างไรดี ช่องทางไหน ได้บ้าง มีเอกสารหลักฐานแบบฟอร์มอะไรบ้าง นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ทั้งนี้ก็อย่าลืมนะครับ เช็คสถานะการเป็นสมาชิกของท่านให้เรียบร้อย ก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการสมัครสมาชิกในช่วงก่อนสิ้นสุดบทเฉพาะกาลนะครับ พี่น้องอสมครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ